สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 1 มกราคมปี 66 เนาะ เริ่มต้นปีใหม่เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะ เฮงๆปังๆนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 6 กับ 9 8 กับ 5 นะ 90 91 92 เด้อ 93 95 96 98 60 61 62 63 65 68 69 นะคะ 3ตัวก็ 968 569 891 681 684 92 66 93 3ตัวนี่จะซื้อตามหรือไม่ซื้อตามก็ไม่เป็นไรเด้อ ถ้าจับคู่ก็ 58 85 56 65 688 689 98 นะคะ ถ้าทางเลขคู่ก็ 680 682 684 นะคะ 591 593 597 595 597 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆปังๆ โชคดีปีใหม่กันทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ